นี่เป็นการหยิบนำเอาหนึ่งในตัวละคร iconic ของหนังสยองขวัญสัญชาติไทยนะครับ กลับมาเขย่าขวัญคนดูอีกครั้งในรูปแบบของภาคต้นกำเนิด ที่ไม่เพียงแต่จะทำให้เราระลึกถึงกลิ่นอายเก่าๆแล้วครับ มันยังทำหน้าที่เติมเต็มจักรวาลลองของได้เป็นอย่างดี และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับพนอครับ
พนอ จำเอาไว้นะ ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
นี่ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกคนด้วยครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ชื่นชอบในการดูหนังกันไปนานๆนะครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์ครับ ช่องที่จะรีวิวพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสยองขวัญหนัง horror หรือหนังที่ออกไปในแนวทางนี้นะครับ ถ้าคุณบังเอิญผ่านไปผ่านมากดคลิกเข้ามาฟังรีวิวช่องผมแล้ว ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะถ้าพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวกับภาพยนตร์เรื่องลองของนะครับ เท่าที่จำได้เนี่ยฮะ ภาคแรก เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งถ้าว่ากันจริงๆก็ เกือบ ยี่สิบ ปีได้เลยครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปผมในวัยประมาณ สิบ กว่าขวบอะฮะ ไปพบเจอบังเอิญเจอกับหนังเรื่องนี้เข้าในร้านเช่าแผ่นหนังร้านเช่าซีดีสมัยก่อนนะครับ ก็ได้เช่ามาดูแล้วก็รู้สึกว่าผมติดใจมันมากอะผมชอบมันมากในวัยสิบกว่าขวบนะฮะผมชอบถึงขนาดที่แบบว่าเปิดดูซ้ำอะกลับมาจากโรงเรียนเพื่อเปิดดูซ้ำ เขาให้เช่าตอนนั้นประมาณสามวัน ผมดูซ้ำทุกวันเลยครับจนถึงวันที่กำหนดที่จะต้องคืนแผ่นแล้วอะผมยังไม่ยอมเอาไปคืนนะครับเพื่อที่จะดูอีกอะเพื่อมันมันอยากดูอีกนะครับแล้วแล้ว หนังเรื่องนี้มันมันมีอิทธิพลกับผมในวัยเด็กค่อนข้างสูงซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในหนังที่เปิดประสบการณ์ให้ผม มีความรู้สึกชื่นชอบนะครับหนังสยองขวัญตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับและถ้าพูดกันถึงตัวละครที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะครับในหนังชุดนี้นั่นก็ไม่พ้นครูพนอนี่แหละครับด้วยการแสดงสุด สุดจะเข้าถึงบทบาทอะถึงการแสดงสุดจิตฉากชวนแหวะต่างๆที่สมัยนั้นมันช่างตราตรึงจิตใจคนดูแล้วก็ เป็นที่เล่าขวัญสืบต่อกันมาถึงความน่ากลัวถึงความสยดสยองนะครับของครูพนอแล้วก็หนังเรื่องลองของจวบจนมาถึงปัจจุบันฮะในปีนี้ครับ สองพันยี่สิบห้า ครับพี่พุทธิพงษ์สายสีแก้วนะครับหนึ่งในโรนินทีมนะครับทีมที่ปลุกปั้นแล้วก็ให้กำเนิดเรื่องราวของลองของรวมถึงให้กำเนิดตัวละครนี้ขึ้นมานะครับหยิบจับเอาเรื่องราวของครูพนอครับมาชำแหละกันให้ เห็นกันไปเลยครับว่าก่อนที่เราจะเห็นกันอย่างคุ้นชินตากันเป็นครูพนอเวอร์ชันที่ผมเรียกว่าเวอร์ชัน final นะที่เราคุ้นชินตากันในลองของภาคหนึ่งภาคสองก็ตามนะครับว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับพนอเจออะไรมาบ้างพบผ่านเจอเรื่องราวเหตุการณ์อย่างไรบ้างก่อนจะมาเป็นเวอร์ชั่น final นั่นเองฮะในหนังเรื่องนี้เราจะได้เข้าไปสำรวจชีวิตของพนอตั้งแต่ยังเป็นเด็กหญิงพนอเลยครับซึ่งตรงจุดนี้ครับหนังค่อนข้างทำได้เล่นอารมณ์คนดูได้เป็นอย่างดีครับคือผมเชื่อเลยว่าต่อให้ใครที่ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนนะฮะไม่เคยรู้จักลองของไม่เคยรู้จักครูพนอมาก่อนมาดูภาคนี้เลยครับก็สามารถอินไปตามเรื่องราวตัวละครนี้ได้ไม่ยากครับในช่วงแรกของหนังครับจะโฟกัสไปที่พนอแล้วก็บรรดาเพื่อนตัวรอบรอบข้างของเธอโลกรอบตัวของพนอครับ เรื่องของความทำตัวแปลกๆนะครับของนวลผู้เป็นแม่รวมถึงการที่เธอถูก บูลลี่ถูกสังคมกดทับทางความเชื่อนะครับที่เขาเชื่อกันว่าเธอเนี่ยเกิดมาในเลิกที่ไม่ดีเธอเนี่ยเป็นตัวซวยตัวอปีจันไรเธอเล่นของรวมถึงพยายามจะเชื่อมเรื่องราวของไสยศาสตร์เข้ามาวนอยู่รอบตัวพนอครับจนทำให้เราเนี่ยแทบจะคล้อยตามไปอย่างที่หนังพยายามที่เขาจะบิวอัพเราให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเออพนอมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันมันรู้สึกว่าเออพนอมันเป็นตัวซวยจริงๆเป็นคนเล่นของจริงๆอะไรประมาณนี้ฮะในส่วนของเส้นเรื่องครับมันไม่ได้หวือหวาหรือกดดันอะไรเท่ากับลองของอยู่แล้วฮะนั้นแน่นอนครับแต่ว่าในส่วนของการทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวที่ควรจะเป็นอ่าตรงนี้ครับเรื่องราวของพนอหนังกลับทำได้ดีเกินคาดครับผมชอบเลยครับผมชอบเส้นเรื่องแต่ว่าการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยครับที่ค่อนข้างที่ดูจะเป็นแผลอยู่เหมือนกันนะครับคือผมเข้าใจว่าไอเดียมันมีเยอะมากครับเขาพยายามจะใส่เรื่องราวอะไรเข้าไปเยอะแยะมากเลยครับมีเรื่องที่ถูกกล่าวถึงแล้วก็เรื่องที่ถูกทิ้งไว้ตามทางก็มีรวมถึงการดำลำดับเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย smooth มากนะครับแต่ก็โอเคเรายังพอเข้าใจได้นะแต่บางทีความรู้สึกมันก็ feeling โดดไปโดดมาอ่าโดยเฉพาะเรื่องนี้เขาจะใช้วิธีการตัดสลับจะเยอะครับเดี๋ยวสลับไปตอนเด็กเดี๋ยวสลับไปเหตุการณ์นั้นเดี๋ยวสลับไปเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีความรู้สึกไม่ต่อเนื่องในการปฏิบัติต่อเรื่องราวหรือซีนที่ถูกใส่มาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับฉากก่อนหน้าหรือมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อฉากต่อไปเลยครับตรงนี้ก็ก็ก็ยังถูกใส่มาให้เห็นอยู่รวมถึงบทพูดครับผมรู้สึกว่า dialogue เรื่องนี้เป็นอะไรที่ ที่ค่อนข้างที่ที่สมัยนี้เขาเรียกกันว่ามันค่อนข้าง cringe นะครับ <laughs> คือคือผมไม่รู้ว่ามัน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 คงไม่มีใครพูดพูดอะไรกันแบบนี้ในชีวิตจริงอ่ะคือมันจะมีอยู่ซีนนึงครับที่ผมรู้สึกว่าบทพูดมันมันมันตลกมากเลยอะสำหรับผมอ่ะคือมันเป็นซีนที่ตัวละครเปียกครับ ไปช่วยพนอจากการที่จะโดนเพื่อนหลอกไปคนข่มขืนเออหลอกไปแกล้งอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไปช่วยพนอออกมาแล้วพนอก็กล่าวขอบคุณครับขอบคุณนะเปียกที่มาช่วยเราอะไรประมาณนี้ ไอตัวละครเนี่ยมันก็เลยพูดกลับไปว่าอย่าอย่าได้คิดนะว่าฉันจะใจดีกับเธอ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละที่จะสามารถทรมานเธอได้ <laughs> คือผมดูดน้ำอยู่อ่ะผมแทบสำลักเลยอ่ะแบบเฮ้ยมันมันมันพูดประโยคนี้มาโดยแบบไม่ไม่ขนลุกไม่บุ๋ยได้ไงวะคือแบบผมผมฟังแล้วผมยังตังหงิดเลยอ่ะแล้วก็มันยังมีอีกหลายซีนเลยครับที่ที่รู้สึกว่า dialogue มันไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นลื่นไหลอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น dialogue ที่ที่ถูกใส่มาให้มันดูเบียวๆอย่างนั้นนะครับและจุดที่ค่อนข้างจะขัดใจมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ ซี จี ของเรื่องนี้ครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลอยมากๆผมพูดตรงๆเลยว่า ซี จี มันมันลอยมากอ่ะ อ่า แล้วด้วยความที่มันเป็นหนังสยองขวัญนะครับแล้วเลือกที่จะใช้ ซี จี ในงานสยองขวัญแล้วพอ ซี จี มันมันไม่สมจริงขึ้นมาเนี่ยฮะมันเลยทำให้ลดทอนความน่ากลัวของฉากนั้นๆสถานการณ์นั้นๆลงไปเยอะเลยครับก็ต้องยอมรับครับว่านอกเหนือจากการอ่านอกเหนือจากฉากที่เขาใช้ ซี จี ช่วยในเรื่องของงานสยองขวัญแล้วเนี่ยครับฉากที่ไม่มี ซี จี อ่ะฉากที่มันเป็นแมนนวลฉากที่มันเป็นทำมือจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่า มันยังคงคอนเซปต์ความสยองขวัญสั่นสะพรึงในแบบฉบับของลองของได้เป็นอย่างดีครับอ่าซึ่งก็ยังไม่มีหนังเรื่องไหนอ่าที่ทำได้ประมาณนี้นะทำได้ประมาณนี้เลยตรงนี้มันยังทำได้ดีอยู่มันมียังมีหลายฉากครับที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เกรงตามลุ้นตามกดดันตามนั่งจิกบอกไปอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเฉพาะ ส่วนที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้เลยครับคือ part ที่ พนอเริ่มที่จะ ใช้วิชาเป็นแล้วก็ไล่แก้แค้นเพื่อนทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น part ที่เสิร์ฟงานสยองได้ได้แบบถึงใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละเป็น part ที่ที่ที่ควรจะเป็นจริงๆแม้มันจะเป็นช่วง sequence หนึ่งของหนังไม่ยาวมากก็ตามครับแต่ว่าผมชอบที่สุดเลยฮะก่อนที่ช่วงหลังของหนังนะครับจะพาเราเข้าไปสู่โลกแห่งความ dark fantasy ครับจูจิสุไคเซนศาสตร์ไสยเวทสู้กัน ใช้วิชาอาคมทุกแขนงหลายแขนงปะทะกันสู้กันอะไรประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆผมชอบนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นการตัดเลี่ยนจากซีนสยองขวัญที่ถูกเสิร์ฟมา เยอะๆในช่วงในช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นการตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ๆที่ที่ของจักรวาลลองของนะครับเอาจริงๆอ่ะผมอยากเชียร์ให้ พนอเวอร์ชันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาคใหม่ไปเลยครับเป็นภาคคู่ขนานเป็นภาคแยกไปเลยก็ได้ครับที่จะเน้นทางนี้ไปเลยเน้นเน้นทาง dark fantasy ใช้ไสยเวทสู้กันอะไรอย่างนี้ไปเลยอ่ะมันน่าจะน่าดูนะสำหรับผมในแง่ของการดำเนินเนื้อเรื่องครับหนังยังพาเราไปอยู่ไปถึงฝั่งฝันได้โดยที่ไม่เบื่อไม่ง่วงไปเสียก่อน แต่ว่าจุดที่น่าเสียดายของหนังอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับมันยังมีหลายจุดที่รู้สึกว่าถูกใส่มาเยอะ มวลไอเดียทั้งหลายถูกใส่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ถูกเคลียร์ ให้ชัดนักครับอย่างเรื่องของครอบครัวของเปียกมันมีอะไรดีทำไมมันฟันแทงไม่เข้าหรือทำไม เลือดมันสามารถเอาชนะ บอสใหญ่ได้หรือว่าปมต่างๆภายในเรื่องตัวละครที่ถูกใส่มาดูดูค่อนข้างที่ยังใช้ไม่คุ้มตัวละครเพื่อนของพนอเพื่อนคนเดียวของพนออย่างแต้ว น่าจะมีบทบาทอะไรมากกว่านี้หน่อยรวมถึงซีนดราม่าเรื่องราวของพนอเองก็น่าจะบีบเค้นอารมณ์หรือ กดดันได้มากกว่านี้นะแล้วก็รู้สึกว่า ในเรื่องของการเชื่อมโยงของเก่าครับในในลองของภาคแรกภาคสองกับพนอเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยมีอะไรเชื่อมโยงกันกันมากนักครับแน่นอนมันมี Easter egg เชื่อมถึงกันแหละแต่ว่า อะไรหลายๆอย่างที่ถูกเฉลยไปในในภาคก่อนๆอย่างเช่นเรื่องของในลองของภาคสองตอนท้ายครับที่ถูกเฉลยว่าพนอเป็นคนทำของเป็นคนไปขอร้องให้ให้ทำของใส่ตัวเองทำเสน่ห์ใส่ตัวเองให้คนมาหลงมารักมาจนเกิดเรื่องราวในภาคแรกภาคสองนั้นก็ไม่ได้ถูกเอ่ยถึงหรือเชื่อมโยงให้ให้มันเห็นชัดเจนในภาคนี้ทั้งๆที่ควรจะเป็นไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะครับตรงนี้ก็น่าเสียดายไปนิดนึงมันมีสิ่งหนึ่งครับที่ที่ถูกใส่มาแล้วผมชอบมากเลยนะคือ ภาคนี้ครับอันนี้ spoil นะฮะ spoil ภาคนี้ครับเขาจะเฉลยอะไรบางอย่างว่าความสามารถของมนอนั้นนะครับจะสามารถดูด ดูดของคนอื่นนะครับเข้ามาเก็บไว้ที่ตัวได้เฮ้ย คุณมันไอ้นั่นอ่ะ มันเหมือน all for one อะไรประมาณนั้นนะครับสามารถดูดสายเวทคนนู้นเข้ามาอยู่ในตัวกักเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนี้ผมชอบนะมันก็เลย make sense ขึ้นมาว่าเออทำไมครูพนอมันถึงมีมีของอะไรเยอะแยะมีเทพมีนู่นมีนี่อยู่ในตัวมากมายซะเหลือเกินนะครับและอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ช่วยประคองหนังไว้จนเรียกได้ว่าแทบจะแบกหนังเรื่องนี้เลยนั่นก็คือการแสดงของเชอปรางครับซึ่งเอาตอนแรกนะ ความรู้สึกผมเลยเนี่ยคือโอเคภาพนิ่งมันมันมันโอเคแหละครับที่ที่ปล่อยมาตัวอย่างอะไรมาแต่วินาทีแรกครับที่ผมพบเจอกับเชอปรางในภาพยนตร์เรื่องนี้ในบทบาทของพนอผมไม่คลิกไม่คลิกเลยผมรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ใช่อะครับมันยังไม่ใช่เลยคือแบบมองยังไงก็ไม่ใช่แล้วรู้สึกแบบดูไปด้วยความแบบติดขัดมากในในในช่วงแรกอะครับแต่ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะคือแล้วพอเราเนี่ยครับได้ผ่านเหตุการณ์ผ่านเรื่องราวในเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆกับพนอคนนี้จนไปถึงจุดที่เขาจะเทิร์นกลายเป็น กลายเป็นพนอครูพนอในท้ายเรื่องอะตรงนี้เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับจากเด็กอ่าเด็กที่อายเด็กเก็บตัวที่โดนสังคมบูลลี่เด็กธรรมดาโดนนู่นโดนนี่พาไปเรื่องของอ่าเรื่องของไสยศาสตร์โดนของอะไรก็ตามนะครับ จน สุดท้ายท้ายสุดท้ายเรื่องอ่ะ การแสดงของเชอปรางเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันมีการพัฒนาการด้านตัวละครไปเรื่อยๆคือในช่วงองค์สุดท้ายในช่วง turn กลายเป็นครูพนอไปแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นรอยต่อที่ที่น่าจะ ปิดสนิทกับกับกับภาคแรกเลยครับผมก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยนี่คือครูพนอคนเดียวกันเลยอ่ะผมสามารถดูเรื่องนี้จบแล้วไปเปิดดูไอ้ลองของภาคแรกต่อได้เลยอ่ะใน feeling บรรยากาศตอนท้ายเรื่องมาส่งให้เชอปรางกลายเป็นพนอโดยสมบูรณ์จริงๆตรงนี้น่าทึ่งมากครับส่วน detail การแสดงอื่นๆอย่างเช่นอ่าคือเราเห็นแล้วแหละพนอในในในบทบาทของการล้างแค้นในบทบาทโรคจิตหรืออะไรบทบาทจิตๆอะไรประมาณนี้เราเราเคยเห็นกันมาแล้วอ่าโอเคตรงนี้ก็ยังทำถึงแต่ที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆที่หนังเรื่องนี้เลือกจะนำเสนอในมุมอ่อนแอหรือในมุมที่ที่เป็นเด็กธรรมดา ที่ ที่อ่อนอ่อนอ่อนแอกับคนที่รักที่มีความอ่อนไหวอ่อนหวานอยู่ในตัวบ้างตรงนี้ครับเฌอปรางก็แสดงได้รู้สึกได้ว่าเออมัน contrast กับกับกับอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งหนึ่งได้อย่าง เห็นได้ชัดเลยครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าเออมันเซอร์ไพรส์มากๆครับโดยรวมครับนี่เป็นหนังไทยที่ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพเลยครับต่อให้มันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ตะขิดตะขวงใจบ้างหรือสะกิดใจบ้างเล็กๆน้อยๆครับแต่ก็นี่คือเป็น feeling หนังไทยที่ไม่ค่อยเห็นมานะในในยุคหลังยิ่งถ้าใครเป็นแฟนของลองของอยู่แล้วเนี่ยครับคุณยังไงก็ต้องห้ามพลาดหนังเรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงครับแล้วผมกล้าพูดได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูมาก่อนเลยไม่เคยรู้จักตัวละครนี้มาก่อนไปดูเรื่องนี้ได้เลยครับไม่จำเป็นต้องทำการบ้านมาก่อนก็ดูรู้เรื่องนะฮะแล้วคุณจะตกหลุมรักตัวละครตัวนี้ครับโอเคครับถ้าใครไปดูมาแล้วผมตกหล่นอะไรไปหรือมีอะไรอยากเสริมตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้านล่างนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับถ้าชอบแล้วเจอกันครับ